พบกับงาน Mirage Expo สองพันยี่สิบสี่ ไม่ต้องไปไกลถึงมอเตอร์โชว์แล้วค่ะ ซึ่งภายในงานนี้นะคะ บอกเลยว่ามีของแถมสุดพรีเมียมมากมาย และที่สำคัญชุดตรงนี้เฮียค่ะ เห็นบอกว่าเป็นชุดที่ไปคว้าแชมป์มา
ใช่แล้ว
ใช่ไหมคะ
ชุดนี้นะครับเป็นชุดไฮไลท์ที่นำเสนอในงาน Mirage Expo ครั้งนี้เลยครับ
ว้าว
เป็นชุดคว้าแชมป์แล้วก็ชุดฉลองครบรอบ สิบแปด ปีของแบรนด์ Ground Zero
โอ
ซึ่งเรามาดูกันครับว่าชุดนี้เนี่ยนะครับประกอบไปด้วยลำโพงแยกชิ้นตัวนี้เลย
้ ตัวนี้ อ่าไหนดู
Ground Zero Competition เห็นไหมครับ จีแซด
ค่ะ
ซี เค หนึ่งหกห้า เอ็กซ์ เอส พี แอล
ว้าว
ลำโพงหนักดีไหม
ค่ะ มีน้ำหนักดี มีน้ำหนักดี
<laughs> อ่าแล้วก็
สวยนะ
ไฮไลท์อีกอันหนึ่งคือเสียงแหลมครับ เสียงแหลมตัวนี้เป็นเสียงแหลมจาน ซึ่งฟังในรถก็ดี แล้วก็ฟังนอกรถก็เป็นมุมกระจายเหมาะกับคนที่ชอบฟังดังๆนอกรถด้วย
หมายถึงว่า outdoor ก็ให้เสียงแบบกระหึ่มอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
อ๋อ เพราะว่ามันเป็นจานแบบกระจายเสียงเงี้ยเหรอคะ
อืม
ว้า
อ่าลำโพงชุดนี้นะครับ
ว
เป็นลำโพงแยกชิ้นหน้าหลังเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ
ค่ะ
นี่เลย Power Amp Processor ดี เอส พี ของ Ground Zero รุ่น Pro
อื ม
ตัวนี้เนี่ยเป็น Power Amp กำลังขับสูง ขับลำโพงหน้าหลังอันนี้นะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่า Processor ในตัว
ว้าว
แล้วก็มี Power Amp นี่เลยครับ Power Amp SoundMagus ซึ่งเป็น Amp โหกำลังขับพันวัตต์
พันวัตต์
เพื่อขับ sub นะครับ
โอ้โห
ขับ sub ตัวนี้ มาให้ดู อืม นี่ sub ตัวนี้
อันนี้งานพรีเมียมมากนะ
ไหวไหม
ไว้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 เฮียต้องรีบบอกนะคะ
หนักไหม อ่า เป็น
มันคืออะไรเอ่ย
<laughs> เป็นไว้คู่ sub สิบนิ้ว
อ่า
ไว้คู่ของ Ground Zero
ค่ะ
ซึ่ง Ground Zero เนี่ยไฮไลท์ของเขานะครับ ถ้าเกิดเป็นแนวฟัง เอส พี แอล แบบดีๆเนี่ยนะครับ เขาจะเป็นตระกูลเขาจะออกมาเป็นโทนสีเหลือง
ค่ะ อ่า
นะครับ นี่ ให้ถึงคู่หนึ่งนะครับ
คู่หนึ่ง
ชุดนี้เนี่ยใช่แล้วชุดนี้
ราคาเท่าไหร่เนี่ย ราคาเท่าไหร่ถ้าเกิดไปคว้าแชมป์มาเนี่ย
ครบทั้งชุดเนี่ยแสนห้าเก้า
ราคาแสนห้าเก้าแต่ว่าในงานนี้มันต้องพิเศษอย่างแน่นอน
แสนห้าหมื่นเก้าพันบาท ลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
เหลือ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
เจ็ดหมื่นห้าพัน
เก้าพันห้าร้อย
เจ้า เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเท่านั้นโอ้โห
ใช่แล้วนะครับ แล้วเราให้อะไรพิเศษกับคนที่ดูไลฟ์นี้อยู่อีกดีไหม
ได้สิคะ มันต้องพิเศษอยู่แล้ว
อ่า
Mirage Expo ทั้งที
เราคิดว่าสักสิบชุดเหมือนกัน
สิบชุดเท่านั้น
ใครที่จองเข้ามานะครับผมให้ตัวนี้อีกเลย
ค่ะ อุ้ย
นี่
แถมอีกเหรอ
ดีไหม อันนี้เอาไว้ร้องเพลงเป็นเขาเรียกว่าชุดบลูทูธคาราโอเกะมีไมค์คู่
ลำโพงบลูทูธคาราโอเกะใช่ไหม มีไมค์คู่ด้วย
อ่าตัวนี้มูลค่า สองพัน บาท เสียงดีมากนะตัวนี้
เสียงดีมากด้วย เอาแบบก็คืออ่ะ
อือฮึ
มีลำโพงดีๆแบบนี้แล้วอ่ะอยากจะแบบมีกิมมิกเนาะทำกิจกรรมกันกับครอบครัวหรือคนรักก็ได้แบบนี้
อ่า อืม
อุ้ย สองพัน บาทก็แถมเหรอ
แถม
เห็นไหมบอกแล้วว่าของแถมสุดพรีเมียมในงานด้วย
พิเศษจริงงานนี้เพราะว่า
พิเศษจริงๆงานนี้
เราอยากให้ทุกท่านเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาไปเดินในงานอันนั้นนะครับเราส่วนที่เราจะต้องมาใช้จ่ายสำหรับการออกบูธเนี่ยมาคืนกำไรให้กับลูกค้าทุกคน
อืม ที่สุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้แล้วนะคะสำหรับ
ครับ
Mirage Expo อย่างที่บอกนะคะว่าเซตนี้ลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำกัด สิบ สิทธิ์เท่านั้นนะคะ กับแบบคนที่ดูไลฟ์นี้อ่า
ใช่ แล้วที่สำคัญครับงานนี้ของเราเนี่ยมีตั้งแต่วันนี้จนถึง เจ็ด เมษายนนี้เท่านั้นนะครับทุกท่านอย่าพลาดเลยนะครับ
แน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ รีบจองกันมาเยอะเลยนะคะ เกิดสนใจแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาแล้วก็ทัก inbox มากับเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยค่ะ
ครับพบกันนะครับกับงาน Mirage Expo สองพันยี่สิบสี่ นี้